สวัสดีครับจากร้านทุนเซอร์วิสนะครับ วันนี้ทางร้านจะรีวิวเครื่องกลึงแดงรุ่นยาวนะครับตัวนี้กลึงงานได้แปดร้อยมิล นะครับรูผ่านสามสิบแปดมิลหัวจับห้านิ้ว นะครับเรามาดูกันว่ามีของแถมอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู เอ็ม สองหนึ่งศูนย์ วี Top นะครับเป็นรุ่นยาวนะครับตัวแดงรุ่นยาว เราจะรีวิวงานจริงนะครับกลึงงานยาวให้ดูก่อนนะครับของแถมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ของแถมก็มี ด้ามมีเจ็ดด้ามนะครับพร้อมเม็ดสองกล่องนะครับ ตัวนี้ศูนย์เป็นศูนย์ตายแล้วก็หัวจับดอกสว่านนะครับ มีเวอร์เนียยี่ห้ออินไซด์อย่างดีหนึ่งตัว ตัวหยอดน้ำมันนะครับ แล้วก็ ฟันกลับหัวจับห้านิ้วชุดประแจ L นะครับแล้วก็ประแจปากตาย ชุดเฟืองเกลียวนิ้วเกลียวมิลนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นประคองศูนย์นะครับสามขาประคองศูนย์ นะครับให้อีกหนึ่งตัวนะครับ มีที่ชักให้นะครับที่ชักสำหรับหมุนหัวเครื่องนะครับ ตัวนี้อ่ะดูชิ้นงานนะครับชิ้นงานที่เราจะ test วันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับชิ้นงานยาวนะครับ ตัวนี้งานยาวหนึ่งเมตรนะครับเราจะกลึงเต็ม max ของตัวเครื่องนะครับก็คือแปดร้อยมิลนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยครับ ตัวนี้เราเจาะศูนย์ท้ายก่อนนะครับ เพื่อที่จะใช้ยันศูนย์นะครับ ชิ้นงานยาวๆนะครับลูกค้ากลึงยาวลูกค้าต้องเจาะยันศูนย์ท้ายก่อนนะครับเพื่อให้ ได้ยันศูนย์นะครับเวลากลึงชิ้นงานยาวๆ เจาะเรียบร้อยนะครับเจาะยันศูนย์ท้ายเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเริ่มปอกผิวยาวๆกันเลยนะครับ งานมันยาวครับมันถ่ายจากด้านบนไม่ได้นะครับทีนี้ก็เลยต้องถ่ายจากด้านหน้าเข้าไปนะครับ ผมตั้งค่าความเร็วที่แปดร้อยหกสิบนะครับ ก็จะกินงานเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เดินออโต้นะครับ กินตั้งแต่ท้ายมาด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นผิวดิบนะครับเหล็ก เอส ซี เอ็ม สี่สี่ศูนย์นะครับเหล็กแข็งนะครับ หลายๆท่านนะครับสอบถามเข้ามานะครับว่าอยากดูรีวิวกลึงชิ้นงานยาวๆดูนะครับ วันนี้ เราก็ รีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาสามสิบหกมิลนะครับ ตัวนี้เราใช้เม็ด insert นะครับ เป็นเม็ดคาร์บาย จะใส่น้ำหล่อเย็นหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เครื่องกลึงเล็กก็กินครั้งละสี่ขีดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ก็กินเข้ามาเรื่อยๆ นิ่งๆเลยนะครับ กลึงงานนิ่งๆเลย ไม่รู้สึกถึงแรงสะท้านเลยนะครับ กินงานนิ่มมาก พอใกล้จะถึงหัวเครื่องแล้วครับ เราก็เตรียมตัว ดึง feed auto ขึ้นนะครับ หลังจากที่เราตั้งระยะนะครับ ป้อนค่ากลึงชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด auto อีกครั้งหนึ่งนะครับ กินชิ้นงานมาเรื่อยๆ เครื่องกลึงเล็กนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆป้อนค่าเข้าไป กินชิ้นงานครั้งละสี่ขีดถึงหกขีดนะครับ รอบนี้เป็นน่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ เพราะว่างานกลมละ เดี๋ยวเราจะมาดูผิวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ตัวยาวนะครับกลึงงานออกมาแล้ว อย่างสวยนะครับ เงาวิ้งเลย อันนี้สุดท้ายนะครับ ป้อมมีดนะครับกลึงชิ้นงาน ตัวนี้สามสิบหกมิลนะครับ สามสิบหกมิล ตัวชิ้นงานตัวนี้นะครับ ชิ้นงานก็จะสั้นลงมาหน่อยนะครับ งานก็จะยาวอยู่ที่อ่าสามสิบเซนนะครับ หรือว่าสามร้อยมิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ก็ตั้งความเร็วไว้ที่แปดร้อยนะครับแปดร้อยยี่สิบสี่นะครับ ความเร็วนะครับหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน ได้หมดนะครับ ถ้าเกินพันมันก็จะเร็วไปนะครับ มีดเราก็จะเกิดการเสียดสีที่มากขึ้นนะครับ มีดก็จะสึกเร็ว ความเร็วที่เหมาะสมนะครับ ก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ตัวนี้เป็นช่วงที่หนึ่งนะครับ สวยงาม เรามาต่อด้วยช่วงที่สองนะครับ บ่าที่สองนะครับ ตั้งระยะบ่าแล้วก็กดเดินออโต้ได้เลยครับ บ่าที่สามนะครับ กดเดินกดเดินออโต้ได้เลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้รุ่นยาวนะครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับ คุณภาพดีมากครับ แต่ละบาทแต่ละระยะนะครับ เรากลึงไว้เรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมตัวดึงออโต้นะครับ เราต้องการให้กินถึงเท่าไหร่นะครับ เอาไปใกล้ๆหัวเครื่องกลึงแล้วกันครับ ผิวมันเงาอย่างสวยครับ อันนี้เครื่องกลึงเล็กนะครับเนี่ย คุณภาพค่อนข้างดีมากครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเครื่องกลึงยาว กลึงสั้นได้ยาวได้นะครับ ได้หมดเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูงานตัวสั้นบ้างนะครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ diameter แปดสิบนะครับ diameter แปดสิบมิล เดี๋ยวเราจะมา test กลึงนะครับรอบนี้ก็น่าจะกลมแล้วนะครับ กลึงทั้งหมดสามรอบนะครับ กลึงรอบนี้แล้วก็ไปดูผิวชิ้นงานได้เลยครับ ครั้งนี้เรากินไปที่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผิวชิ้นงานกันครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆครับ อย่างสวยครับ ผิวมันมาก หลังจากที่เรารีวิวเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูชิ้นงานกัน เงาวิ้งครับ อย่างเงาเลยนะครับ ทุกตัว ผ่านนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ห้า สาม สาม หรือทักไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ